เขาก็จะทำอย่างนี้ตลอดเวลาครับผม
<chuckles> แบบเวลาชีสยิ้มคือโอ๊ยตายโลกมันสดใสมาก <chuckles> โอ๊ยอย่าบอกนะว่าชีสชอบกินเผ็ด
ของแมทถามเรื่อง
อะ
อะไรมาดิ
<chuckles> สวัสดีค่ะพบกับ Overload คนอย่างล้นนะคะวันนี้เราจะมา reaction รายการใหม่เป็น DICE แวะมา Vlog เออซึ่งก็คือเป็น One Day with Cheese คนแรกเลย <laughs> ชีสชยาพลชีสชยาพลทำอะไรบ้าง ตามไปดูกันครับ เออ ก็เราชอบคลิป One Day ของแบบหลายๆ อันอยู่เหมือนกันแล้วเราก็แบบอ่ะยังไงก็ฝากติดตามคลิป One Day ของเราด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ฝากคลิปของน้องชีสในวง DICE นี้ด้วยเป็นคนแรกเลยสำหรับ DICE แวะมา DICE แวะมา Vlog แวะ แวะมา Vlog Vlog ก่อนอื่นถ้าใครเพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางให้ด้วยนะคะก็ฝาก Reaction DICE นี้ด้วยนะคะภาษา SONRAY Music นั่นแหละดูซิว่าหนึ่งวันนี้น้องชีสจะทำอะไรบ้าง
ทุกคน
โอ้นี่คือตื่นตั้งแต่ตื่นเลยเนาะ
อันนี้คือ ผมที่ตื่นเลยนี่จะมาเริ่มจากการแปรงฟัน
นี่คือผมต้องถ่ายตัวเองตอนแปรงฟันด้วยเหรอ
ก็ถ่ายก็ได้นะ บีบแปรงสีฟันนะฮะ ซึ่งปกติเวลาผมแบบว่ามาอาบน้ำเนี่ยผมจะแบบว่าสระผมหมายถึงยังไงหมายถึงแบบว่า เราก็ใส่ครีมนวดใช่ไหมแล้วเราก็แปรงฟันให้แบบว่าครีมนวดมันหมักอยู่แบบสักแป๊บหนึ่งหนึ่งนาทีสองนาที
อ่า
แล้วค่อยล้างออกมันจะได้แบบ
นึกออกนึกออก
timing เดียวกันหรือว่าจะได้พอดีกันอะไรเป็น feel นั้นชวาบนี่โซนทำงานของผมนะครับผมเรียกว่าโซนทำงานของผมก็คือโซนเล่นเกมนะฮะ
เฮ้ยน้ำหอมอะไรอ่ะ ว้ายแบบ เฮ้ยน้องชอบบับเบิ้ลเหมือนกันเลย
นี่ครับ เจอแต้มสีมีสีด้วยนี่ผมใจแบบว่าเจอฟุตบอลเลยเอามาแต้มสิวคือมันอาจจะแบบว่าฝุ่นเยอะหน่อยนะเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลามาทำความสะอาดเท่าไหร่จอยเกมนี่
อ่ามีใจมีใจเออ เฮ้ยน้องชอบบับเบิ้ลเหรอ อืม
สี่สหายกับหนึ่งลูกเฮ้ยฝุ่นเยอะมากเลยผมอายจังถือว่าเดี๋ยวเรามาทำคอนเทนต์ทำความสะอาดโต๊ะคอมผมดีกว่าอันนี้จะเป็นสหายคนแรกนะผมสหายคนนี้ผมได้มาประมาณตอนมน่าจะมห้าไม่ก็มหกนี่แหละครับแบบว่าไปห้างแล้วเขามีให้กดตู้กดตอนนี้น้อง
<chuckles> เออ อืม <chuckles>
ผมว่าผมให้น้องเขานอนดีกว่าน้องคนนี้เขายืนไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะว้าน้องสองคนชื่อนี้นะผมได้มาจากพี่ทีมงานนะผมพี่ทีมงานเป็นคนซื้อมาให้นะผมตอนวันเกิดอันนี้ก็เป็นไทม์ไลน์
ไม่น่ารัก
plan ในการทำสีหัวใหม่นะครับผมเราก็ทำสีสีขาวมาก่อนคือจริงๆอะผมอยากทำสีใสแหละแต่แบบว่ามันไม่มีให้ทำไงแต่สิ่งต่อไปอาจจะเป็นสีนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมแต่สิ่งต่อไปจะเป็นสีนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมหรือจะเป็นสีนั้นเหมือนเล่นอยู่คนเดียวส่วนตัวนี้
อืม สีใส <chuckles> อ๋อ เฮ้ย เออ <chuckles>
นี่เนาะต้องเล่าอย่างนี้กันนะครับว่าเด็กไดครับชอบไปเที่ยวบ้านพี่เจกันพี่เจก็ชวนไปเล่นที่บ้านปกตินี่แหละแล้ววันนั้นก็นั่งคุยคุยอยู่ดี
อ่า
และพี่เจเขาก็มีกล่องสุ่มเจ้าน้องคนนี้แหละฮะเขาก็พูดขึ้นมาว่าชีสหยิบไปสักตัวไปได้ตัวไหนก็เอาตัวนั้นแล้วผมก็หยิบไปกล่องหนึ่งแล้วก็ได้น้องคนนี้มาผมแบบงงๆแบบว่าโอ้พี่เจใจป่า
อ๋อ อ๋อนึกว่านึกว่าชอบ
โอ้ยโอ้ยดี ปกติเขาจะมีฐานตั้งกันใช่ไหมผมเห็นแบบว่าที่เท้ามันมีรูมันจะมีฐานตั้งใช่ไหมแต่ทำไมผมผมไม่ได้มีเวลาไปหาไม่มีความรู้
แต่แบบว่าที่เป็นตุ๊กตาน่ารักมาก
ใครที่ รู้ก็สามารถแท็กผมมาได้นะสิ่งนี้ดีกว่าสิ่งนี้นี่เป็นสิ่งที่
อืมเป็น paper cut มันชื่อว่าอะไรนะที่แบบตัดกระดาษเป็น layer layer
และจริงๆหัวน้องคนนี้เขาก็ไม่ได้แบบว่าติดตัวแบบว่าทื่อๆนะเขาแบบว่ามี feel แบบแบบยื่นออกมาแบบว่าเป็นเป็น
อืม เออ
feel แบบ นี่แล้วน้องชีเขาก็จะทำอย่างนี้ตลอดเวลาครับผม
<laughs>
ผมขอโทษทุกคน
เรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้มาในธีมชุดสีแดงครับผมกางเกงนะครับ เพราะว่าวันนี้จะมีการเรียนการแสดงด้วยนะครับผมทุกคนก็เลยต้องใส่กางเกงวอร์มสักหน่อยนะครับผมไปเราออกไปด้านนอกกันดีกว่า
อืม
วันนี้แผนของผมนะผมหลังจากที่เราอาบน้ำแต่งตัวกันเสร็จแล้วผมก็จะพาทุกคนนะครับผมไปไหว้พระทุกคนแล้วก็เราจะไปกินขนมปังกันครับผม เขาเรียกว่าอะไรนะวัด อ๋อเป็นเทวสถาน
อืม
ที่มาอ๋อนี่ต้องเล่าเลยคือก่อนที่ผมบอกว่าจะได้เข้ามาที่เจ็ดแปดเก้าครับผมทุกคน ก็เป็นวันนั้นเลยวันออดิชั่นเลยจำได้เลยใส่เสื้อสีดำกางเกงวอร์ม สีเทาเครียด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 อ่ะไปไหว้พระแล้วก็ไปออดิชั่นแล้วก็นี่แหละครับเป็นชีทไดจนถึงทุกวันนี้ครับผม
อืม
จริงแบบไม่ไม่ชินเหมือนกันนะเพราะว่าตอนตอนอยู่ในบ้านเนี้ยเขาไม่ได้ถ่าย vlog เองใช่ไหมแต่นี้แบบมีคนมาถ่ายด้วยแบบว่าเป็นพิสุทธิ์อะไร
เลือกคนแรกเป็นชีสเลย
ตอนนั้นพี่สุดโทรมาใช่ไหมแล้วก็ถามว่าว่างหรือเปล่าแล้วก็คุยบอกว่าชีทเป็นผู้โชคดีคนแรกที่ได้ถ่าย vlog
<chuckles> แล้วเขาจับจากอะไรอ่ะ
ว้าว ได้ครับลองดูซึ่งแบบว่าผมแอบแบบว่ากังวลอยู่เพราะว่าชีวิตผมมันไม่มีอะไรเลยแบบว่า
ตื่นมาแล้วก็เก็บผ้า
ไม่ได้เก็บผ้าด้วย ไม่ <laughs> ได้พับผ้าห่มนะแบบว่า
เล่นเกมเล่นเกมเล่นเกมรอไปซ้อมแล้วแล้วก็เดินทางไปซ้อมแล้วก็กลับมาเล่นเกมเล่นเกมแล้วก็นอน
ชีวิตไม่มีอะไรแบบรับเขาเรียกว่าอะไรราบเรียบมาก
อืม
วันนี้จริงๆแล้วเรามีภารกิจมาให้คุณชีสด้วยในตลอดทั้งหนึ่งวันเราจะมีทั้งหมดเก้าคำถาม
เก้าคำถาม
เราได้ไปแบบว่าตะเวนขอจากผู้โชคดีมาชีสชีสเรื่องมาสักเบอร์
เอาเบอร์แปดเลย
อ่ะ
ตรึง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 
โอ้ my god
อันนี้แรนดอมป่ะ
<laughs> มีจำได้จำได้
อ๋อจำได้เหรอ
เบอร์แปดนะครับเป็นคำถามจากคุณสิปวิทย์
โอ้
อุ้ย
คุณคุณนะชื่อนี้
อ่ะ คุณสิปวิทย์ได้ถามคำถามชีสว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเออแบบว่าโอเคอยู่ไหมนี่
<chuckles> ออโต้ สมพงษ์ไหมล่ะนี่
ก็โอเคครับน้องออโต้ก็ช่วงนี้ก็แบบว่ารู้สึกว่าหลายๆอย่างมันค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆแบบว่าเออพวกเราแบบว่าค่อยๆดีขึ้นแล้วแบบว่าตัวพี่เองก็แบบว่า
เอ๊ะ อ๋อเออใช่ใช่ไหม ออโต้เฟรม
มีความสุขมากขึ้น
เพราะว่าเหมือนเราเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยน mindset มากขึ้นช่วงแรกที่ชีตเข้ามาคือชีตแบบว่า ไม่สามารถทำอะไรได้เลยอะตอนนั้นนะแบบว่าเครียดมากคือ แค่รู้สึกว่าอยากใช้ชีวิต การ train อันหนึ่งให้ผ่านไปเร็วมากๆเลยเพราะกลัวมาก ถ้าพูดตรงๆคือกลัวพี่ปุงกลัวพี่ปุงกับพี่ยง
อืม
ตอนนั้นคือกลัวแบบ
พี่ยงน่ากลัวยังไง
ตอนนั้นตอนนั้นแบบว่าแค่รู้สึกว่าแบบเหมือนมันเป็นการทำงานด้วยมั้งก็เลยรู้สึกว่ากลัวแล้วแบบว่ายังไม่ได้สนิทกับพี่พี่ยงพี่ปุงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ากลัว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 
แล้วตอนนี้สนิทแล้วเป็นไง
ตอนนี้สนิทแล้วน่ารักกันทุกคนเลยพี่ยงก็คือชวนทุกคนกินข้าวตลอดเลยอะ
แค่เราไปเครียดไปเอง
เออใช่แค่เราคิดไปเองคิดไปเอง
อ่ะตอนนี้หมายเลขแปดหายไปละ
อะไรแปลกหายไปแล้วเอ้ยอันนี้เรียงอันนี้เรียงเรียงจาก <laughs> อายุแรกวะเนี่ยแปลว่าหนึ่งก็ได้เป็นพี่มินป่ะ
ใครจะไม่รู้
อ๋อ
อ๋อเหรอ
อ่ะสมมติอ่ะเป็นเป็นสองแล้วกันสอง
อ่ะสองสองเขาเปิดดู
<chuckles>
ได้ได้ผู้โชคดีมาแล้ว
เอ้ยเอาแล้วผู้โชคดี
ผู้โชคดีก็คือคุณอเล็กซานเดอร์บัคแลนด์นะ
อ้ายผมทายถูกจริงๆด้วยโอเค
อืม
คุณอเล็กซานเดอร์บัคแลนด์ฝากคำถามมาว่า
เขาเรียงตามอายุเหรอ
ครับผม
อะไรในชีวิตชีต ที่ขาดไม่ได้เลย
คิดว่าน่าจะเป็นโทรศัพท์ครับที่ผมรู้สึกว่าช่วงนี้ผมมันขาดไปผมรู้สึกว่า ครึ่งชีวิตผมอยู่ในโทรศัพท์หมดแล้วอะแต่คุณอเล็กถามมาอย่างนี้เหมือนแบบว่าอยากให้ตอบว่าเป็นคุณอเล็กหรือเปล่าไม่ตอบหรอกจะมาหลอกผม นี่เราถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปซื้อดอกไม้กัน ดอกไม้ ต้องซื้อยังไงวะเนี่ย
พี่ชีซื้อเป็นพวงมาลัยเอากี่พวงจะไปไหว้อะไรบ้างเธอก็นับไป
อ่ะเราซื้อสามดอกแล้วกันประมาณนี้
สามพวง
ได้สามสามดอก
นับเป็นดอก
สามพวงสามพวง
<chuckles> สามพวง
สวัสดีครับผมพอดีจะไปไหว้เทวสถานก็เลยอยากรู้ว่าควรซื้อดอก
นี่แถวไหนอ่ะ
ชอบอะไรได้หมดได้ไหมชอบอะไรอ่ะ
ก็
มา
สีเหลือง
ได้อันนี้ก็สิบบาท
สิบบาทใช่ไหม
แต่จะสวยหน่อยใหญ่
ผมผมว่าจะเอาสัก เก้า
น่ารักดี ฟันสวยสวยนะ ฟันสวยเนาะ
เออจริงชีฟันสวยนะยิ้มแบบ
<laughs> ฟันก็สวยผิวก็สวย
ยิ้มสวย
แต่ผมตอนเนี้ย
คนก็สวย
ผมตอนเนี้ย
<chuckles> คนก็
ก็ดูเลยอ๋อ
ผมก็ที่ผมก็ที่ด้วย <laughs> ขอบคุณนะครับ ในระหว่างที่เรากำลังจะออกเดินทางใหม่อีกสักหนึ่งคำถาม
โอเคอ่ะเบอร์เก้าเลย
เบอร์ก็
แบบเวลาชียิ้มคือโอ๊ยตายโลกมันสดใสมาก
สิ่งที่พี่อยากจะแชร์ช่วงนี้ก็คือผม save คลิปนึงไว้เขาบอกว่าคนเราอ่ะจะสามารถ ทำร้ายตัวเองได้
อืม
ด้วยความคิดของเรา แต่คนเราอ่ะก็สามารถให้กำลังใจตัวเองได้ด้วยความคิดของเราเหมือนกันอยู่ที่แบบว่าเราจะเลือกที่เราจะคิดยังไงกับสิ่งสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น
อืม
ผมก็รู้สึกว่าพอผมแบบว่าเจอคำนี้ออกมาผมรู้สึกว่า เออว่ะชีวิตคนเรามันก็แค่นั้นเองแบบว่าเราแค่เลือกที่จะคิดกับมันยังไง ถ้าเราคิดดีมันก็จะดี นั่นแหละครับ สิ่งที่อยากจะแชร์
เย
ก็อยากให้ทุกคนไปลองปรับใช้ดู
้ ตอนนี้ชีก็เลือกที่จะถือลงมาด้วย
เราไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวจะได้ไปไหว้เลยไง
อ๋อ โอเค ชีเป็นคนแบบว่า เชื่อสีมงคลมาก
เชื่อมาก
อ่ะ
เพราะวันนี้ก็ใส่สีมงคลมา
ใช่ คือเอาจริงๆว่าที่ผมแอบแอบกังวลเรียนการแสดงวันนี้อยู่ เพราะว่าครูอ่ะค่อนข้างที่จะแบบว่า เคยแบบว่ามีอีเวนท์ที่แบบว่าดุๆแล้วมันเลยน่ากลัว แล้วตอนเนี้ยกังวลไปหมดเลย
อืม
แต่ก็เชื่อว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรลองไปก่อน ผมเอาเส้นเล็กครับผมไม่ใส่ถั่วงอกครับ
มากินบ่อยไหมทีนี้
ไม่บ่อยแบบว่ามากินตอน ช่วงจะมาไหว้พระครั้งแรก ของเราได้แล้วครับผมทุกคน เป็นเส้นเล็กไม่ใส่ถั่วงอก แต่สิ่งที่เราจะใส่ต่อไปก็คือพริกครับผม
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าชีชอบกินเผ็ด
เราเพิ่งกินข้าวเสร็จจากร้านก๋วยเตี๋ยว แต่ชีจะกินไม่เสร็จด้วยซ้ำ
ครับ
ตอนนี้ยังอยู่ในปากอยู่เลย
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปไหว้เทวสถาน
<chuckles>
แบบว่าตรงนี้จะมีพระพิฆเนศด้วยครับผม ซึ่งพระพิฆเนศนี่เป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะโด่งดังเรื่อง การแบบว่าพวกแบบวงการบันเทิงครับผม
การแสดงการสื่อสารเออ
อ่า
ใช่แล้วด้านในเขาถ่ายไม่ได้
ใช่
ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายแค่ตรงด้านหน้าก็พอครับผม แล้วก็เดี๋ยว ข้างในก็เดี๋ยวผมไหว้ไหว้ไหว้เสร็จปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับ
แต่เขาบอกว่าห้ามแบบว่าบอกพร
อ่า โอเค
อ่า
อืม
งั้น
เราขอเราขออะไรไปเราจะไม่บอกคนอื่น
โอเค ผมจะไม่บอก ใครทั้งนั้น นี่เทวสถาน โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้กันครับผม
ยังไม่เคยมาเลยอ่ะยังไม่เคยไปเลยเทวสถาน
เสาชิงช้าแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะเราเคยผ่านตรงนี้นี่หว่าแต่แต่ไม่ได้เข้าเทวสถานตรงนั้นมีร้านชาร้านโกโก้
เป็นแลนด์มาร์คของประเทศไทย แล้ว ทำบุญมาแล้วก็รู้สึกว่า
ตรงนั้นมีร้านโกโก้อยู่
สบายใจขึ้นครับผมแบบว่า ผมรู้สึกว่าพอเราขอพรไปก็ ก็เราก็แอบแบบว่าคาดหวังแล้วก็หวังในพรพรนั้น แต่หลายคนที่แบบเครียดอยู่ทำงานเครียดอยู่ก็อยากให้ทุกคนลองมาทำบุญครับผมมันทำให้เราแบบว่า สบายใจขึ้นอ่ะผมบอกไม่ถูกเหมือนกันเหมือนเราก็จะรู้สึกว่าอะไรอะไรมันก็จะดีขึ้นหลังการทำบุญครับ แต่ตอนเนี้ยสิ่งที่จะดีขึ้นต่อไปเลยคือขนมปัง ไป
เข้าไปแล้วเมนูเราต้องซื้อต้องสั่งพูดคำนั้นออกมาได้เลยคือเมนูอะไร
ขนมปังสังขยาเลย
อืม
แล้วก็ขนมปังเนยนม ใช่ อันนี้แหละคือเลิศเลย ถ้าไม่สั่งก็คือมาไม่ถึงอะแต่ของผมจะมี option เสริมขึ้นมาหน่อยคือขนมปังช็อกโกแลต
อืม
นี่ อันนี้ชอบกินช็อกโกแลต อันนี้ก็อร่อย ถ้ามีโอกาสผมก็จะพา DICE มาที่นี่ แล้วตอนแรกอะผมว่าจะพาไปกินข้าวมันไก่ใช่ไหม แล้วก็ว่าจะชวนโทรชวนพี่อเล็กมา แต่ก็คิดว่าไปถึงอะโทรชวนพี่อเล็กก็จะเรียนอยู่
อืมมนต์เหรอ
แล้วพอมาถ่ายอย่างนี้ก็ จะเก่งๆนิดนึง ปกติผมจะกินสังขยาช็อกโกแลต แล้วก็ น้ำตาล ใช่น้ำตาล เขาบอกว่าอันนี้เป็นแบบว่า original แล้วเวลาสั่งไปอย่างเงี้ยสั่งเยอะๆรู้สึกว่าคิดถึง DICE ทุกทีเลยอะปกติเวลามากับ DICE ใช่ไหมทุกคนแล้วเรามาสั่งข้าวกันเยอะๆอะแบบสั่งกินเป็นกลุ่มอะแล้วถ้ามันไม่หมดอะเราจะมีอเล็ก ที่จะเป็นคนปิดงานให้ครับผม แล้วก็จริง
อือฮึ
ผมอะก็เชื่อมั่นว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบ
ๆสูสีอะกับพี่อเล็กอะผมพูดเลย อยากชวนทุกคนมามากเลย อร่อยมาก ก็ตอนนี้ผมกินเรียบร้อยแล้ว ก็วันนี้ happy มากครับเพราะว่าอยากมากินที่ร้านแบบว่าหลายครั้งแล้ว แต่แบบว่าไม่ได้ไม่ได้มาสักที ทุกครั้งที่มาก็จะซื้อกลับบ้านตลอดเลย เพราะว่าต้องต้องไปซ้อม เราก็มีนี่ด้วยครับผม เราจะเอาไปฝากทุกคนที่บริษัทนะครับผม ให้ทุกคนกินกันให้ตัดขาไปให้หมดเลยครับผม คือที่นี่แบบอาหารมันอร่อยมาก
<chuckles>
แต่ก็มันก็แอบหวานอยู่นิดนึง แต่ก็นะก็ของอร่อยมันก็ต้องหวานอยู่แล้ว แต่ไม่เป็นไรเรา cheat day อยู่แล้วคือผมประมาณ cheat มาประมาณสองสามวันละ
ชีสเลย
เราก็มาเข้าสู่ช่วงครับ
อ่าช่วงคำถาม เอาเลขห้าเลขห้านี่ใครอะ
อ่ะเลขห้าข้ามไปก่อนเอาเลขใหม่หนึ่งสองสาม
เลขสี่เพราะว่าเลขห้ายังไม่ส่งมาหรือเปล่า
อ่ะ ใช่
<laughs>
เลขสี่คำถามคือว่า ตอนนี้ชีวิตดีแค่ไหน แล้วว่ากดดันตัวเองอยู่หรือเปล่า
อืม
จากเด็กชายวชิรากร
โอ
<chuckles>
อันอันนี้
้ก็ก็มีนิดนึงก็มีนิดนึงแต่ก็รู้สึกดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าเราก็ลองแบบว่ามองในแง่ดีๆของเราเราก็ทำได้นะหลายๆอย่างเราก็ทำได้นะผมแค่รู้สึกว่าแต่ก่อนคงจะคิดว่าตัวเองแบบทำไม่ได้แน่ๆอะสิ่งเนี้ยแต่ตอนนี้มันเป็นแบบความคิดที่แบบว่าเชื่อว่าตัวเองสามารถทำได้ทุกอย่างเลยอะแบบว่าแค่มันต้องใช้เวลาครับแล้วก็จะมีคุณอาโปนี่แหละครับที่แบบว่าคอยมากอดผมในวันที่ผมกดดันตัวเอง
เป็นคำถามแบบ แบบ ช่วง ถามชีวิต สารทุกข์สุขดิบ อืม
ก็ขอบคุณนะครับผมคุณวชิรากร
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผลไม้อบแห้งมีสตรอเบอรี่ด้วยนะ
อ๋อ
ชิมดูได้สตรอเบอรี่มีลูกพรุนเยอะไปหมดเลย
หน้าตาดูอร่อยมากแล้วก็ดูหวานตัดขาอีกแล้วอ่ะ
อุ้ยไม่ไม่ได้หวานมากขนาดนั้นนะลูก
จริงเหรอผมชิมครับไม่เคยกินเลยอะโอ้ครับ
นะครับรสชาติ
หวานหวานแล้วก็
แล้วก็หวาน
มันจะมีความเป็นเชื่อมเชื่อมอ่ะแต่ว่า
ๆอ่ะ
อร่อยครับอร่อยรุ่นเก่าจะกิน
อืม
ไม่คุ้นชินไม่คุ้นชินรุ่นใหม่ๆอะลุงรู้จักวงไดไหมครับรู้จักวง DICE ไหมครับศิลปินศิลปินนักร้องรุ่นใหม่รุ่นใหม่ พี่ของครับ
<chuckles>
ชีสช่วยอธิบายหน่อยว่าทำไมชีสถึงชอบกินพริกสด
กินพริกสดเฮ้ย <chuckles> ทำไมเออ
อันนี้คือ
ก็เข้าใจเลยว่าต้องเป็นแมสเลยที่ถามคำถามอันนี้
เฮ้ยคำถามเป็นดอกดี
คือผมอ่ะเป็นคนที่ชอบกินหมูกระทะ ตัวเองก็ดันไม่ชอบกินซอสแบบเวลาไปชาบู
อ๋อเหรอ
หรือคือผมว่าเป็นคนที่ชอบกินเผ็ดมากๆเลยครับรู้สึกว่ากินแล้วมันแบบ
อ่า
ช่วยยกระดับความอร่อยของอาหารผมก็เลยกินเผ็ดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ซึ่งบางทีมันก็เผ็ดจนผมร้องไห้แล้วก็ต้องกินน้ำเป็นขวดๆแล้วก็จุกแต่ก็ยังกินอยู่ดีเพราะว่าชอบครับตอนนี้เรามาถึงเจ็ดแปดเก้าแล้วทุกคน
<chuckles> เออ โอ้โห อ่ามาถึงเจ็ดแปดเก้า
แล้วผมก็จะเอาของไปฝากทุกคนครับผม สวัสดีครับกินไหม ไม่กินโอเคไปก็ได้
อยากกินอ่ะ
กินไหม
กินอะไรอ่ะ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 
เออไม่รู้เหมือนกันขอคิดก่อนนี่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 
โอ้ยมันเออจี
กิน
กินไหมไป
ซัง
พี่เล็กกินปะ
อะไร
ขนมปัง
กินครับกินกิน
กิน
โอ้
ผมกิน
กิน
ยอะไร
แล้ว
ไม่พลาดแน่นอนโอเคไปไปกินนั่นน่ะ
ไปถ่ายคลิปทำไมเนี่ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยเสียงพี่มินปะเนี่ย
บอกให้เราถามอะไรนาย
ใช่ใช่ใช่
แล้วเรายังคิดคำถามไม่ออกเลย
อ๋อคนที่ห้าก็คือนายนี่เอง
ใครอ่ะ
งั้นจะถามว่าซื้อมาจากที่ไหน
ฉันว่า
อ๋อจีซัง
อ๋อซื้อมาจากร้านขนมปังที่มีชื่อเสียงนั้น
เอะ <chuckles>
เอ้ย คือไม่เอาซอสเลยเหรอ
เอ้ยสิ่งนี้เรียกว่าซอสไหม
มันคือสังขยาปะ
มันคือสังขยาเรามาหาจานไปกินขนมปังกัน แต่เอาจริงปะตั้งแต่เจ็ดแปดเก้ายังไม่มีเด็กๆอยู่ ก็ไม่มีจานช้อนส้อมอยู่เดี๋ยวผมไปถามพี่เขตดีกว่าว่าสามารถจากไหนได้บ้าง อันนั้น เอ เอ ยังไม่ได้ถ่ายคลิปกับ เอ เอ เลย
โอ้ยเอมา <chuckles>
โอเคครับผมมารบกวนเวลาคุณเท่านี้แหละ
เขามีแบบ step การ รีดสังขยา
ฉุงโจ๊กอะ step เนี้ย เรียกเพื่อนมากินเลย
ทุกคนมากินเร็วเมื่อเช้านี้ผมไปเรียน acting มาด้วย <coughs> เสียงก็เลยแหบ แล้วเดี๋ยวก็เรียน acting อีกรอบหนึ่งตอนเย็นเรามาถามความรู้สึกพีมมาดีกว่าวันนี้ว่าเรียน acting จะเป็นไงวันแรกเป็นไงครับพีม
ไอ้พีม
ตื่นเต้น ตื่นครับ
แต่เมื่อกี้เจอครูเชลแล้วครูเชลใจดีไหม
อ่ะ อ๋ออ๋อภู เป็นเป็นน้องภูป่ะ
ก็เขาบอกไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่ง
เออ เราก็นึกว่าพีมวสุ
ได้เดี๋ยวเราไปเจอในคลาส
อุ้ยหน้าเหมือนกันเลย
ใช่ครับ
ใช่
สามชั่วโมง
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 จุกๆคือบอกเลยว่าวันนี้เต็มที่
ใช่
เอาไม่ใช่ครึ่งชั่วโมงเหรอ
สงสัยชิดอยู่ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ไปแล้วร้องไห้
สงสัยอยากได้ไอ
ไอโทรศัพท์ใหม่แน่เลยอ่ะ
ไอโทรศัพท์ใหม่อะ
<chuckles>
อ้าวผมเอาส้อมมาทำไมอ่ะ
นั่นแหละสิชีถ้าจะใช้มือ
เพียงกินไหม
ไม่เป็นไรกินข้าว
อ๋ออืมกินข้าวมากินขนมหวานได้ไงเนี่ย
จะเป็นที่
ชีแล้ววันนี้ชีได้คำถามอะไรบางอย่างไปปะ
เยอะแยะเลย
แล้วชีรู้ไหมว่าไหนพี่
รู้สิเพราะพี่เขตบอกชื่อจริงมาเลยอ่ะ
แล้วชีเป็นไงชีตอบยังไง
ไปรอดูแล้วกันครับผม
เออ
ก็คือคำถามคือเพื่อเพื่อบล็อกนี้เหรอ
ใช่คำถามเพื่อบอกนี้
อ๋อ
คือความจริงอะผมกินมาเยอะมากนะ
กินมาแล้วแล้วก็ซื้อมาฝากเพื่อน
ใช่
แล้วก็กินอีก
แล้วก็กินอีก ไปบอกเพื่อนกัน เพื่อนไม่สนใจ
เพื่อนว่าไงน้องชี
มีสังขยาอยากกินไหม
เดี๋ยวเล็กออกไป
อันนี้ไม่อะไรกลับมาแล้วแต่หมายถึงแบบซื้อมาให้ทุกคนไง
มาสิ
โยบีฮาร์ดโย
คือความจริงผมกินมาเยอะมากเลยนะแต่ก็ไม่กินอีกอ่ะคือผมคือผมต้องงดน้ำตาลประมาณสองสามอาทิตย์ได้เลยอ่ะจากนี้ปะ
ไม่ได้
ยังเลยอ่ะ
พี่มินซ้อมอยู่นึกว่าไป The Voice
เห็นซ้อมตั้งนานแล้วเนี่ย
ไหนพันเชอร์เล่ามาหน่อยว่าประสบการณ์การเรียนการแสดงทำให้เราพัฒนาตัวเอง
ก็กลายเป็นคนที่กล้า
ทำให้โอโบร้องไห้
ได้เห็นน้ำตาโอโบ
วันนี้วันนี้เป็นอาทิตย์ของพี่
สวัสดีครับทุกคน
ไอ้เฟนไอ้พี่เจ
ที่ผ่านมาเธอไม่รู้ว่าเธอไม่เคยได้จากไป
มิน
ใจไม่อยากก้าวไปให้ใครสักคน
คนนี้อินกับเพลง
เจ็บจนไม่อาจรัก
ชอบเสียง
ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราลองไปเรียนกันนะครับผมว้าว
อ๋อเดี๋ยวต้องเรียน acting
ห้องนี้เป็นห้องลับนะครับผมว่าไงห้องกบดาน
ได้ได้ได้รับคำถาม
เออไม่ดกอุ้ยแม่ดกตอนที่ยังไม่ย้อมผม
ของแมทถามเรื่องอะไรมาดิ
แป๊บนึงนะ โอ้
ดีอะของของแมทอะดีอะไรนะแมทถาม
ทำไม
ของพี่ก็ดีหมายถึงดีทุกคนเลยแต่หมายถึง
สอง วันนี้ ชอบมีโมเมนต์กันจัง
ของแมทถาม
เฮ้ยตลกเหรอ
อ๋อไม่ใช่หมายถึงของแมทของแมทของแมทตลกของแมทอะถามว่าทำไมชีต้องกินพริกสดด้วยไม่เข้าใจผมตอบไปหมดแล้วก็ไปรอดูใน
ขอบคุณน้องชีที่พามาที่ห้องนี้นะคะ
หรือว่าได้แล้วนะ
มันต้องได้แล้วดิพี่สุดจะตาม
ใช่ไม่หมายถึงหมายถึงพี่สุดแบบว่าใน vlog เนี้ยจะแบบว่าค่อยๆปล่อยมาทีละข้อค่อยทีละข้อ
อ่า
แต่แต่ของออโต้น่าจะได้แล้วของออโต้น่าจะถามเรื่องว่าเกี่ยวกับชีวิตช่วงเนี้ยเป็นไงบ้างใช่ใช่ออโต้ถามว่าชีวิตช่วงนี้เป็นไงบ้าง
แล้วคำถามฉันล่ะเป็นไงบ้าง
คำถามเธอก็ดีแต่ฉันตอบแล้วแต่ฉันจะรอให้เธอไปดูใน vlog
เออ
ก็เดี๋ยวตอนนี้ขาดของหมายเลขห้าหมายเลขหนึ่ง
มินกับเขาเรียนตามตาม
ใช่เรียงตามอายุ
พี่สั่ง
พี่จีสั่งแต่วันนี้สนุกมากเลย
เฮ้ยเดี๋ยวคราวหน้าต้องสลับเลขแล้วนะไม่งั้นเดี๋ยวรู้
ก็เดี๋ยวไปรอดูใน vlog ไง
เฮ้ยก็ไม่รู้จะทำอะไรใน vlog โต้เลยเนี่ย
โต้เดี๋ยวถึงตอนนั้นน่ะโต้จะรู้เองว่าโต้จะทำอะไร
ชีสบอกมา
เขาจะมีโจทย์ให้เหรอ
ไม่ไม่ได้มีโจทย์ไม่ไม่ได้มีโจทย์หมายถึงว่าพอไป
เราเราอยากไปทำอะไร
เออเราอยากไปทำอะไรก็ทำแต่หมายถึงแบบพี่ก็คิดตั้งนานแหละแต่พอวันเนี้ยพอมันต้องไปจริงๆอ่ะมันก็จะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่า
อ๋อ อาโปอยู่
ไปดรีมเวิลด์
เฮ้ยเราไปนี้แหละนี่แหละน่าจะสนุกอะไรเงี้ย
ไปดรีมเวิลด์ไหม
เก็ตไหม
ชีไปดรีมเวิลด์ไหม
น่าน่าสนใจนะ
เราจะปล่อยทุกอาทิตย์ไงก็ทีอันนี้อันแรกเป็นของชีสใช่ไหม
ใช่
แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็นของชีส
แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็นของชีส
อ่า
ชีสไปเลย
คือทุกคนน่าจะแบบรู้ทุกเรื่องของพี่แล้ว <laughs> จะได้แค่นั้นอะเฮ้ยแต่อันนี้เราต้องไปเรียนการแสดงยังไงโอเค
อีกสิบนาที
โอเค
เยอะยังหาไปแข่งไม่ได้โต้ช่วยด้วยโต้
โอเค งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเตรียมตัวก่อนนะครับผมทุกคน
โต้ร้องแค่น้องชายด้วย
จริงเหรอ
เออ
บอกว่าฉันเป็นน้องชาย
หมายถึงร้องใช่ไหม
อุ๊ย
ใช่โต้ร้อง
นี่อ่ะเดี๋ยวไปเตรียมตัวแล้ว เรียนการแสดงเสร็จแล้วทุกคนคือตอนนี้แม่มารอแล้วเดี๋ยวไปดูว่าก่อนนอนทำอะไรกันบ้าง
โอเคแต่ว่าตอนนี้เหลืออีกสองคำถามแต่ว่าเหลืออีกคำถามเดียวก็ได้คำถามจากพี่มินอ่ะอ่ะให้มินมาถามเอง
<chuckles> อาโปอยู่ข้างหลัง
ให้มินมาถามเองเป็น
ได้
<laughs>
คำถามก็คือ
<chuckles> พี่พี่มินยังไม่แต่งหน้า
เรื่องที่คิดว่าทำไปละในอดีตแล้วตอนนี้กลับมาคิดว่าไม่น่าทำไปเลย
เออ
ฉันน่าจะมีคำตอบ
อันนี้ เอออันนี้เก็บไปตอบบนรถเออโอเค
โอเคได้ตอนนี้มาถึงคำถามสุดท้ายแล้วคำถามจากคุณมินนะครับผมก็คือตอนเด็กๆอ่ะผมอ่ะ
<chuckles> อุ๊ยเฟรมน่ารัก
เป็นแบบเด็กคนหนึ่งที่ชอบชอบดูสัตว์อะไรประมาณนั้นอ่ะแบบ
แบบอะไรก็ได้ที่มันมหัศจรรย์อ่ะ
ก็คือผมอ่ะไปห้างห้างนึงแล้วเขามีแบบว่า
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไรเป็นบ่อปลาเหมือนเขาน่าจะแบบว่าเลี้ยงไว้ขายอะไรอย่างนี้แล้วผมก็ไป นั่งดูแล้วก็เต้นให้ดูครับผมแล้วผมก็เลยสงสัยว่าตอนนั้นผมทำไปทำไมอ่ะพอโตขึ้นมาเรารู้สึกไงแม่
ฮะเฮ้ย <laughs> น่ารัก
เราก็เลยรู้สึกว่าทำไมตอนนั้นอ่ะไม่เต้นให้แรงกว่าเดิมอ่ะ
<chuckles>
เขาไม่จริงนะแค่
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
แค่รู้สึกว่าเต้นไปทำไมไม่รู้ตอนนั้นนะ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้ว บ้านอันแสน สุข คิดนานคิดนาน เราไปดูครับว่าก่อนจะนอนทำอะไร เล่นเกมนี่รอเลยอะ ตอนนี้ก็แอบเล่นเกมนิดหน่อยก็สักตาสองตาแล้วค่อยนอนนะ
เออ จะจะจะแอบเล่นเกมนิดหน่อย
เย่ ก็วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ One Day with Cheese นะครับผมก็วันนี้ก็เป็นวันที่ได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่แบบว่าไม่
นี่แต่ชิ้นมันนี้มันน่ารักมากอ่ะโอ้ยแบบ
คือไม่ได้วางแผนว่าจะทำด้วยอย่างเช่นแบบว่าการไป ไหว้พระอย่างเงี้ยแล้วก็กินขนมปังเนี่ยน้องก็ไม่ได้ตั้งใจว่าน้องจะกินแต่ก็ได้ไปจนได้ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับผม
สดใส
แล้วก็
เฮ้ยรอดูของคนอื่นเลย
จริงๆรู้สึกว่าอยากแบบว่าทำ vlog รอบหน้าอีกก็ถ้าสมมติว่าทุกคนชอบก็อาจจะทำอีกก็ได้นะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
เออ
vlog หน้านะครับผม บ๊ายบายไปนอนแล้ว
บายโอ้ย ดีเราได้แบบว่าได้ฟังความคิดความคำตอบของชีสในแต่ละ part อะไรอย่างเงี้ยด้วยงั้นก็ฝากสำหรับรายการนี้ด้วยนะคะแล้วก็ฝาก reaction เราด้วยนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่แบตจะหมดแล้ว <chuckles> บ๊ายบายค่ะ